Bye. Kang om kang kanapa namaha om kang kanapa namaha om aham bomma asmi om aham bomma asmi om aham bomma asmi om. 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 อมสก ر ي ยอินทาเทวมหาราชาโอมสก ر ي อินทาเทวมหาราชาโอมสกก r ิยอินทาเทวมหาราชาผลิตตวานเมตังสมตาพระทันตาอวิคติตาปริตตังพนันโตสักเคกาเมจลูเปคิลิสิคารตเตจันตริเควิมาเน ที่เปละเทจะคาเมตะาลุวันะหาเนเคหาวัทุมิเขเตอุมมาจายันตุเทวชะละทระวิสเมยาขาคันธพานาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิรวาจนนังสาธัโวเมสุนันตุธรรมัสวนาาโลอายมพะทันตาธรรมัสวนาาโลอายมพะทันตา ธรรมะสวนการอายมพระทันตาวันทิตตวาอาจาริยปาทางเมสการิยสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาสันติสริเทพเอยาวิโยทยามังมะเหสุรังวิสุทธิเทเวสสะสะโพธิปยาสังเขมันตุมาราสิธิโอมพระภูมิพระทนิกุงภาลิตปไยะาริวาราเอหิสทายา อาคารชันตุปริพชันตุสวาหายนานมามิสิโรสานาโคปทวียังปริภารโตสุขสัมปติสัพพธาปริมาทิสังทัตัร,รโธจะมหาราชาริสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนาสุเคนะจะอาคเนยสมิง ขมทัพโจะมหาราชาดิสาภาเคเทปิทุมเมอนุรักษันโตอารุคเยนาสุเกนะจาทถักสินยัสสมิงวิลุนหาโกจะมหาราชาริสาภาเคเทปิทุมเหอนุรักษันโตอโรุคเยนาสุเคนะจาหอทัดียัสสมิงเทวาจะมหาราชา ธิสา eness, ภาเคเตปิทุเมอนุักคันตุอโรคเยนาสุเคนาจาปัจชิมยัมสงวิรูปกโคจามหาราชาติสาภาเคเตปิตุเมอนุราคันตุอโรคเยนาสุเคนาจาพายับยัมิงนะคะราชาติสาภาเคเตปิทุเมอนุักคันตุอโรคเยนาสุเคนาจา อุตรายาสมิงกุเวโรจะมาราชาเตปิตุเมอนุรักขันตุอารคเยนาสุเคนจาอีสานยาสมิงยาขาจะมหาราชาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนาสุเคนจา สุปพยัญชนะสัมปันังปริพูนชันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสารังคาชามิโอมนะโมธรรมรัตนังสารังคจชามิโอมนะโมสังฆรัตนังสารังคจชามิอุปริสมิงทิสาภาเคจตารุเทวามหาเทวา ฉันโธจะสุริโยจะอินโธจะพัม m a n จะสยาทิทางทิโตจะพุทธปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาเอหิสมาคันตวาอาคันฉันตุปริภูลฉันตุทิโตจะสุรโคจะเทวเศโทจะเทวปุญญโกจะจรังวา ทิตังวาติตังวานิสินังวาสยานังวาลัติงวาทิวังวาสัพหะธาตังลักขักตุมหาเทวเาติา